สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 มีข่าวดีครับก็คือเมสันเมาส์นะครับ ใกล้ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นไปในเชิงบวกเลย รวมไปถึงสัมภาษณ์ฉบับเต็มของโรนัลโดตอนที่ 1 ออกมาแล้วด้วย มีการพูดถึงเชลซีอยู่เหมือนกัน รอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากคอล่าแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอักเสบ สิวอุดตันผิวหน้ามันช่วยได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วย สนใจสั่งซื้อสแกน QR code ด้านบนหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของ Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Suzuki ด้วยนะครับ ช่วงนี้มี Super Flash Deal โปรเด็ดส่งท้ายปีนะครับ คุ้มสุด 3 ต่อต่อแรกออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้า ต่อที่ 2 ดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ต่อที่ 3 รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด 10,000 บาทนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยหรือว่าที่ www.suzuki.co.th ก็สอบถามได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณ Singha world of Football ด้วยครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ คอนเทนต์เพียบไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอก แล้วก็มีกิจกรรมแจกเสื้อเชลซีของแท้ทุกนัดด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะที่เพจ Singha world of Football นะครับ รวมไปถึงยาแก้ไอตา Kante นะครับกับทางยาถ่าย 123 นะครับเครือเดียวกันหมดกับทางกระเบนเหน็บเลยอยู่กับช่องมานานกว่า 4 ปี ทักไปสั่งซื้อบอกมาจากช่องผม สั่งครบ 1,500 ลด 100 บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ข่าวของเมสันเมาส์นะครับเป็นรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ The Athletic UK ซึ่งความน่าเชื่อถือสูงนะครับเพราะว่าเป็นสายเชลซี ข่าวนี้ไซมอนจอห์นสัน เริ่มด้วยการพูดถึงอนาคตเมสันเมาส์แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมาส์โดนตั้งคำถามเรื่องอนาคตเยอะมากเพราะยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่มีการบอกด้วยว่าบรรดาสื่ออื่นๆเนี่ยเอาข่าวของเมาส์ไปพาดหัวว่า ถึงทางตันหรือเปล่า เชลซีกำลังมองหาตัวแทนคนใหม่หรือเปล่า แล้วก็เมสันเมาส์มีความคิดจะย้ายไปทีมอื่นหรือเปล่า ทันทีที่ผมเห็นไซมอนเล่น3คำนี้ ผมมีความรู้สึกเหมือนกับ ไซมอนเขากำลังเปิดศึกกับไมค์แมกกราดของสื่อเทเลกราฟเลยนะครับเพราะว่าคนเดียวที่รายงานข่าวและใช้3คำนี้ถึงทางตันเชลซีเริ่มมองหาตัวแทนแล้วก็มีความคิดย้ายไปทีมอื่นเนี่ยมาจากไมค์แมกกราดคนเดียวเลยนะครับไม่รู้เปิดศึกหรือว่าจงใจหักหน้ากันหรือเปล่าแต่ไซมอนจอห์นสันที่เป็น tier สูงและเป็นสายเชลซีเขาบอกว่าเขาจะมาอธิบายความจริงให้ฟังกัน ไซมอนบอกว่าการเจรจาสัญญาของเมาส์เนี่ยจะกดดันกว่าเคสของริสเจมพอสมควรเพราะว่าตอนที่กำลังคุยเนี่ยคือเมสันเมาส์สัญญาเหลือถึงปี 2024 เหลืออีกแค่ประมาณปีครึ่งแต่ว่าของริสเจมเนี่ยมันคุยได้ชิลกว่าเพราะว่าก่อนที่จะเซ็นสัญญายาวไปเนี่ยตอนนั้นริสเจมสัญญามากกว่าเมาส์1ปีนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยมีความกดดันคุยกันชิลแล้วก็ลงตัวกันค่อนข้างง่ายไม่มีเรื่องของเวลาที่บีบรัดเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเชลซีอยากต่อสัญญากับเมาส์อยู่แล้วเผลอแป๊บเดียวลงเล่นให้กับเชลซี181 นัดแล้วนะครับ32 ประตู 37 แอสซิสต์ นอกจากนี้ไซมอนยังอ้างอิงแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือของเขาบอกว่า ท็อดโบลี่ได้คุยกับตัวแทนของเมสันเมาส์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา และมีความคืบหน้าเป็นเชิงบวกด้วย ดังนั้นหัวข้อข่าวเชิงเครียดที่จะย้ายทีมก่อนหน้านี้ ไม่เป็นความจริง สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ได้แบบบรรลุข้อตกลงกันยังต้องคุยรายละเอียดเพิ่มเติมบางส่วนเพื่อให้ดีลมันจบ แต่ก็เป็นสิ่งที่ใกล้จะโอเคต่อทั้งฝั่งสโมสรแล้วก็ฝั่งนักเตะแล้วเชลซีจะรอให้จบฟุตบอลโลกก่อนนะครับและเดี๋ยวจะคุยกันต่อในเดือนมกราคมคาดว่าเมสันเมาส์จะจรดปากกาต่อสัญญากับเชลซีเนี่ยในเดือนมกราคม 2023 ต้นปีหน้าน่าจะต่อสัญญากันได้ นอกจากนี้ครับบอร์ดเชลซีชุดปัจจุบันไม่อยากเสีย แบบฟรีๆเหมือนที่เคยเสียเรดิเกอร์กับคริสเซนเซนอีกแล้วจะทำทุกวิถีทางเพื่อต่อสัญญากับเมสันเมาส์ให้ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตอนที่เป็นยุคเสี่ยหมียุคโรมัน อบราโมวิชไม่พยายามจะต่อสัญญานะพยายามเหมือนกันแต่ปัญหาคือตอนนั้นซวยเสี่ยหมีโดนคว่ำบาตรทำให้เจรจาสัญญากับเมาส์ตอนนั้นไม่ได้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีเคยยื่นสัญญาให้เมสันเมาส์แบบโคตรยาว 7 ปีนะครับมากกว่าอาร์มันโดโบรยาที่ได้ 6 ปีมากกว่าริสเจมที่ได้สัญญา 5+1 รวมกันเป็น 6 ปี แต่ยังตกลงกันไม่ได้ที่ผ่านมาด้วย 2 เหตุผล อย่างแรกก็คือวิธีการต่อสัญญากับนักเตะแล้วก็การให้ค่าเหนื่อยในยุคของโบลี่เนี่ย จะไม่ได้ให้เงินต้นสูงมากจะให้เงินต้นแบบกลางๆแล้วค่อยใส่ add-on เพิ่มเงินตามผลงานไป ซึ่งถือว่า จริงๆถ้าเกิดเราว่ากันถึงวิธีการทำงานมันก็คือการให้เงินสูงตามผลงานถูกไหมแต่วิธีนี้ค่อนข้างแปลกกับหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับเชลซีเพิ่งมาใช้วิธีนี้ในขณะที่หลายๆสโมสรเนี่ยนักเตะคนสำคัญเขาก็ ประเคนค่าเหนื่อยให้ไปเลยไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่อง add-on เฮ้ยแม่งฟอร์มไม่ดีกูเงินน้อยว่ะสัปดาห์นี้นะฮะซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะเกี่ยวกับวิธีนี้ ส่วนอีกเหตุผลก็คือระยะเวลา7ปีเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่นานมากนะครับไม่ใช่ว่าเมาส์ไม่รักสโมสรเขารักเชลซีสุดหัวใจ แต่ขนาดอาร์มันโดโบรยาเนี่ยกับรีสเจมยังได้ไม่เกิน 6 ปี เมสันเมาส์ก็คิดว่ามันก็ควรจะเป็น rate ประมาณนั้นนะเพื่อให้แบบเกิดความกระหายต่อทั้งสองฝ่าย นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมว่าผมก็เห็นด้วยนะบางทีการให้ยาวเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคุณยูอย่างซาอูลดิตอนแอตมาดริดต่อสัญญาซาอูลยาวแบบโคตรๆเนี่ย passion ความกระหายมันก็ลดเหมือนกัน 6 ปีผมว่าก็สวยนะเท่ากับรีสเจมเท่ากับอาร์มันโดโบรยา ทิ้งท้ายนะครับไซมอนย้ำอีกทีนะเขาย้ำทิ้งท้ายเลยว่า ทุกอย่างเป็นเชิงบวกจริงๆไม่น่ามีปัญหาในการตกลงสัญญาฉบับใหม่เมสันเมาท์เตรียมต่อสัญญากับเชลซีเพราะว่าไอ้2ปัญหาที่ว่ามาเนี่ยตอนนี้ได้รับการแก้ไขเป็นเชิงบวกแล้วแต่เชลซีจะไม่กดดันนักเตะให้รีบเซ็นตอนนี้เพราะว่าอะไร 1. ฟอร์มกำลังแย่จะให้แบบมาถ่ายรูปยิ้มแฉ่งต่อสัญญาค่าเหนื่อยเยอะกับช่วงฟอร์มแย่มันก็ไม่เหมาะ 2. บอลโลกมาแล้วอยากให้นักเตะไปโฟกัสกับทีมชาติก่อนเดี๋ยวจบบอลโลกค่อยมาต่อสัญญากับเชลซีไซมอนย้ำเลยว่าให้มองโลกแง่ดีได้เลยเกี่ยวกับอนาคตของเมาส์กับเชลซีเพราะฉะนั้น ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเรียกว่าใกล้แล้วก็เตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีในอีกไม่ช้านะครับก็รอเดือนมกราคม 2023 น่าจะได้เห็นเมาส์ต่อสัญญากับเชลซีแบบยาวๆเหมือนรีสเจมส์นะครับแล้วก็ขอให้หลังบอลโลกฟอร์มดีๆนะเพราะว่าปีนี้ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีแล้วก็มีช่วงหนึ่งฟอร์มกลับมาแล้วหลังๆก็เริ่มเงียบอีกแล้วนะฮะขอให้คืนฟอร์มได้นะครับสำหรับเมสันเมาท์ ไปดูคนนี้กันหน่อยดีกว่าครับตำนานเชลซีครับแกรี่เคฮิลนะครับประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับด้วยวัย 36 ปีทีมสุดท้ายที่เขาลงเล่นก็คือบอร์นมัธครับเมื่อฤดูกาลก่อนซึ่งโหระดับแกรี่เคฮิลเรียกว่าตำนานได้อย่างเต็มปากนะครับเคยเป็นกัปตันเชลซีเล่นไป290 นัดยิง 25 ประตูทีมชาติอังกฤษก็เล่นดีติดไป 61 นัดยิง 5 ประตูนอกจากนี้เนี่ยถ้าไม่นับถ้วยสโมสรโลกที่เชลซีเพิ่งได้ไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าเคฮิลได้ครบทุกแชมป์กับเชลซีเหมือนกันนะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกก็ได้2สมัย FA คัพได้2สมัย ลีกคัพก็ได้1สมัย UCL 1สมัยยูโรป้า2สมัยได้ครบเหมือนกันนะครับสำหรับแกรี่เคฮิล แถลงการของเคฮิลครับบอกว่า ฟุตบอลเป็นเกมกีฬาที่มอบความเพลิดเพลินแล้วก็ความสำเร็จให้ผมอย่างมาก ผมทุ่มเททุกอย่างตอนที่ยังเป็นนักเตะแล้วก็ตอนนี้ผมตัดสินใจที่จะแขวนสตั๊ด ผมได้ทำในสิ่งที่เคยฝันได้สร้างความทรงจำอันเหลือเชื่อเช่นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกกับเชลซี ไปจนถึงการได้เป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษบางนัดได้เป็นกัปตันทีมเชลซีในวันที่คว้าแชมป์ FA คัพ ทุกอย่างจะอยู่กับผมตลอดไป ผมได้สร้างมิตรภาพที่ยอดเยี่ยมกับทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกุนซือฮีโร่ที่อยู่เบื้องหลัง ผมอยากขอบคุณทุกคน การตัดสินใจแขวนสตั๊ดไม่ใช่เรื่องง่าย ผมใช้เวลาในอาชีพนี้กว่า 20 ปี และผมทุ่มเทสุดความสามารถ ผมช่วยทีมที่ลงเล่นให้ประสบความสำเร็จ แต่ผมไตร่ตรองทุกอย่างแบบรอบคอบแล้ว มันคือช่วงเวลาเหมาะสมที่จะเลิกเล่น ผมขอบคุณครอบครัวที่สนับสนุนมาโดยตลอด ถึงเวลาที่จะใช้เวลาร่วมกับพวกเขาแบบเต็มที่ แต่ฟุตบอลจะเป็นสิ่งที่ผมรักตลอดไปนะครับ นี่คืออีกหนึ่งดีลสุดคุ้มของเชลซีนะครับ ซื้อมาค่าตัวยังถูกจากโบตัน 7 ล้านปอนด์แต่ว่าประสบความสำเร็จทุกอย่างเรียกได้เต็มปากว่านี่คือตำนานเชลซีเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะปัจจุบันหรืออดีตนักเตะเนี่ยมาแสดงความยินดีกับแกรี่เคฮิลเต็มที่นะครับ อย่างกัปตันเดฟมา กัปตันเดฟบอกว่าโอ้โหแสดงความยินดีด้วยกับอาชีพที่ยอดเยี่ยมของคุณนะ ขอให้เจอกับสิ่งดีๆนะตำนาน จอห์นเทอร์รี่ก็บอกว่าโอ้โหยินดีด้วยกับช่วงอาชีพที่แบบน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ เมสันเมาส์ก็บอกว่าตำนานของแท้นะครับนี่อันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับก็เคยยืนคู่กันอยู่นะครับยุคซารีเป็นเซนเตอร์ตัวจริงคู่กันก็มาแสดงความยินดีเชลซีบอก Amazing Career นะครับเกป้าก็มาแสดงความยินดีด้วยปีเตอร์เช็คก็มาครับบอก congratulations on an amazing career นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแนวนี้แหละคือยินดีด้วยกับช่วงอาชีพที่แบบมหัศจรรย์ยอดเยี่ยมราฮีมสเตอร์ลิงก็มานะครับเคยเล่นกับทีมชาติด้วยกันมาก่อนเชฟฟาเบรกัสก็มานะครับมิชี่บาชัวยี่นี่มาตลอดนะ ถึงแม้จะไม่ปังแต่ว่าแกดูก็ยังผูกพันกับเชลซีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือแกรี่เคฮิลรูปที่แบบ ลงว่าประกาศ retire เป็นรูปตอนที่เขาใส่เสื้อเชลซีแล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะครับแกรี่เคฮิลคุณเป็นตำนานสโมสรอย่างเต็มตัวเลยนะครับ อ่ะเรื่องของคนรุ่นเก๋าๆผ่านไปมาดูเรื่องของคนรุ่นใหม่ๆกันบ้างนะครับเกี่ยวกับข่าวดาวรุ่งต่างๆที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับแฟนเชลซีคนนี้แฟนเชลซีถูกพูดถึงกันเยอะครับก็คืออาเซนซาคายานนะครับ playmaker รัสเซีย มีข่าวจากนักข่าวที่ชื่อว่าฮารัชคาชาเตยาน เป็นนักข่าวชาวอาร์เมเนียนนะครับที่ทำงานอยู่กับสื่อ VBet News ซึ่งยังเป็นสื่อที่คนติดตามไม่ได้เยอะนะแต่ว่า ก็ไม่อยากมองข้ามนักข่าวคนนี้เพราะว่าเขาเป็นคน อาร์เมเนียและเขารายงานบอกว่าอาเซนซาคายาน playmaker ชาวรัสเซียของดินาโมมอสโกเนี่ย กำลังจะเดินทางไปประเทศอาร์เมเนียครับในเดือนธันวาคม นะครับจะไปอาร์เมเนียในเดือนธันวาคมเพื่อขอสัญชาติอาร์เมเนียนเพิ่มเติม สาเหตุที่ต้องขอสัญชาติเพราะว่าจะเพิ่มความเป็นไปได้ในการขอวีซ่าเป็นนักฟุตบอลในอังกฤษ ตอนนี้มีข่าวหนักกับเชลซีทุกวันนี้ฟาบริซิโอโรมาโนก็ยังบอกอยู่นะครับว่าเชลซียังสนใจเหมือนเดิม แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือพอเขาเป็นคนรัสเซียมันมีปัญหาในการขอวีซ่าครับ เพราะว่าตอนนี้มีดราม่าทางการเมืองกันอยู่ แล้วก็ถ้าได้สัญชาติใหม่ก็จะถือทั้งรัสเซีย ถือทั้งอาร์เมเนียด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ขอวีซ่าเป็นนักบอลในอังกฤษง่ายยิ่งขึ้น สถิติของอาร์เซนซาคายานปีนี้ดีมากครับ เป็นจอมสร้างโอกาสเลย มีข้อมูลจากโมโซฟุตบอลครับบอกว่าถ้านับนักเตะในยุโรปที่อายุต่ำกว่า 21 ปีเนี่ย อาร์เซนซาคายานคือเบอร์หนึ่งของจอมสร้างโอกาสเลยนะครับ เฉลี่ย 3.0 ครั้งต่อเกม มากกว่าออคันคอกคูเอนโซเฟนันเดสเอ้ยคนนี้ก็ดังเหมือนกันนะครับ มากกว่าแมตต์โอไรลี่ มากกว่าคริชาคาวาชครีเดียของนาโปลี มากกว่าบูกาโยซาก้า มากกว่าอีวานอิลิชด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นจอมสร้างโอกาสเลย ซึ่งโอเคแหละ เล่นอยู่ลีกรัสเซียมันยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ มันยังวัดอะไรไม่ได้อย่างเช่นนะคริชาคาวาชครีเดียเล่นกับเกาโชถูกไหมซาก้าเล่นกับพรีเมียร์ลีกลีกของสองคนนี้มันแข็งกว่าอยู่แล้ว แต่ก็อย่างน้อยก็เป็นแบบเห็นว่าเป็นคนมีแวว ซึ่งเด็กมันรักเชลซีมากนะ มันเชียร์เชลซี มันอยากมาเชลซีมาก ให้สัมภาษณ์ตลอดว่าอยากมาเชลซี เด็กมันมีใจแบบนี้และค่าตัวก็ไม่ได้แพงเวอร์ ดูเป็นตัวสร้างโอกาสด้วยเนี่ย ผมว่าน่าสนใจครับ ไม่ได้มีอะไรให้เสียนะกับดีลนี้ผมเชียร์เต็มที่ให้ซื้ออาร์เซนซาคายานมาอยู่กับเชลซีนะครับ อันนี้เชียร์เลยนะฮะ ยังอยู่กันที่ wonderkid กันต่อครับเอนดริกนะครับ คนนี้จากตะกี้เป็น wonderkid รัสเซีย คราวนี้มาดู wonderkid บราซิล เอนดริกนะครับกองหน้าวัย 16 ปีของเปาไมรัสนะครับนะเป็นอีกคนหนึ่งที่เชลซีสนใจ ล่าสุดนะฮะออกมา confirm ว่าผมกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่จ้านะฮะท่ามกลางข่าวที่เชลซีก็สนใจเปแอสเชก็สนใจเรอัลมาดริดก็ให้ความสนใจ เอนดริกให้สัมภาษณ์ด้วยครับว่าแม้ผมกำลังเรียนภาษาอังกฤษ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นการตอบเรื่องสโมสรในอนาคตนะ แน่นอนว่าผมอยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในอีก 2 3 หรือ 4 ปีข้างหน้า ผมเปิดรับโอกาสทุกสโมสรแหละ แล้วก็กำลังรอข้อเสนอที่มันดีที่สุดต่อตัวผมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ เอนดริกเนี่ยเคยเดินทางมาสนามซ้อมคอปแฮมของเชลซีแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องบอกว่ามีการปิดข่าวค่อนข้างดีทำให้ไม่มีภาพหลุดออกมา แต่ confirm ว่าเคยเดินทางมาคอปแฮมแล้วนะฮะ ส่วนสนามต่อไปที่เอนดริกจะไปเยี่ยมชมก็คือเรอัลมาดริด คุณพ่อของเอนดริกบอกว่าจะเดินทางไปมาดริดสิ้นเดือนนี้ แล้วก็หลังจากทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวจะรอดูว่ามีข้อเสนออะไรที่ยื่นให้กับทางเปาไมรัสบ้างนะครับ เรียกว่า มาทรงเดียวกับมาร์ตินโอเดกาตอนนั้นเลยนะครับ ตะเวนชมสิ่งอำนวยความสะดวกสถานที่ฝึกซ้อมอะไรพวกนี้ของแต่ละทีมทั่วยุโรปเต็มไปหมดนะครับ แต่จะย้ายไปทีมไหนก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ถ้าเกิดวัดกันที่ตัวสนามแข่งเนี่ย เชลซีน่าจะสู้เปแอสเชสู้มาดริดไม่ได้แต่ถ้าเกิดเอาสนามซ้อมคอปแฮมเนี่ยเชลซีก็ต้องบอกว่าสนามซ้อมคอปแฮมเชลซีถือว่าทันสมัยนะถือว่าระดับท็อปอยู่เหมือนกัน <laughs> สนามแข่งอาจจะเก่าหน่อยแต่สนามซ้อมก็พอสู้ได้ก็ท้ายที่สุดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเอนดริกนะฮะว่า จะเลือกแบบไหนแต่เอนดริกกับคุณพ่อเคยบอกนะครับว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดในการเลือกของเขาคือเลือกว่าทีมไหนจะให้โอกาส ตัวเอนดริกในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นเส้นทางที่แบบค่อยๆพัฒนาทีละ step ได้ดีที่สุดอันนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น ก็ต้องอยู่ที่โปรเจกต์การขายของแต่ละทีมนั่นแหละว่าเปเชใครมากล่อมอย่างมาดริดเนี่ยบราซิลเยอะนะครับวินิซิอุสโรดิโกมิลิเตาเชลซีให้เตียโกซิวาคอยช่วยกล่อมให้ก็เดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้เด็กคนนี้ไปนะครับ เราคุยถึง wonderkid จากทีมอื่นที่มีข่าวกับเชลซีกันไปเยอะแล้วมาดู wonderkid ที่เรามีอยู่กับตัวกันบ้างนะครับเชซาเร่คาซาเดย์นะครับเป็นกองกลางนะครับที่ย้ายจากอินเตอร์มาอยู่กับเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ค่าตัวไม่ถูกนะ10กว่าล้านปอนด์นะรวม add-on เนี่ยประมาณ20ล้านปอนด์เลยเชซาเร่คาซาเดย์เนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากครับว่าเป็น wonderkid ตั้งแต่อยู่กับอินเตอร์แล้วก็ล่าสุดกำลังให้สัมภาษณ์ถึงช่วงเวลากับเชลซีที่ได้รับคำชมเยอะครับว่าเล่นเกมชุดเยาวชนไป7นัดยิงไป4ลูกแล้วอ่ะสตาฟชมกันเยอะมากเลยว่าโอ้ยไอเด็กคนนี้มันแววของแท้ว่ะ คาซาเดให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการปรับตัวครับบอกว่าตอนนี้ ผมกำลังสนุกแบบสุดๆเลยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก มันไม่ง่ายในการย้ายทีมแล้วก็ไม่ง่ายในการเริ่มต้นที่ใหม่ด้วยเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษแต่ผมยังเรียนอยู่เสมอผมพยายามอย่างหนักเกี่ยวกับภาษาอังกฤษผมอยากทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความกังวลเรื่องภาษาตอนที่ข้อเสนอจากเชลซีมาถึงเนี่ยผมมองถึงประสบการณ์ใหม่ๆที่ผมจะได้รับ แล้วก็ว่ากันตามตรงผมดูก่อนด้วยว่า ตำแหน่งเดียวกับผมที่เชลซีมีใครบ้างผมอยากจะเรียนรู้จากพวกเขาอย่างเช่นตอนนี้ ผมมองว่ารูเบน ลอฟตัสชีกมีสภาพร่างกายที่เหมือนกับผมมีความแข็งแกร่งเหมือนกันผมก็เลยเรียนรู้เทคนิคตรงนี้จากตัวเขาตอนนี้ผมพักห่างจากสนามซ้อมเชลซีแค่20นาที ผมเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครู 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ผมพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเรียนรู้ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ ฟังจากบทสัมภาษณ์แล้วดูเป็นเด็กที่ทัศนคติดีนะสำหรับเชซาเร่คาซาเดนะครับขอให้ได้รับโอกาสเรื่อยๆนะครับตอนนี้จริงๆกองกลางดาวรุ่งที่ซื้อมามีคานี่ชุกบูเมกาที่ได้โอกาสใช่ไหมแต่ว่าเจ็บอยู่ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เล่นมาสักพักคาซาเดเนี่ยเชื่อว่าหลังปีใหม่เป็นต้นไปหรือฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นแต่ก็อย่ามองข้ามโอกาสปล่อยยืมตัวนะเพราะว่าเขาว่ากันว่าเด็กคนนี้มันเก่งเกินรุ่นมากๆบางทีอาจจะพอเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ในลีกสูงสุดบางทีมได้อาจจะเห็นการปล่อยยืมตัวก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ปิดท้ายกันที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับหลังจากที่ปล่อย teaser มาหลายวันนะครับกับการไปให้สัมภาษณ์กับรายการของ Piers Morgan ที่เป็นพิธีกรดังล่าสุดตัวเต็มออกมาแล้วนะครับแบ่งเป็น2ตอนตอนแรกปล่อยออกมาเมื่อคืนแล้วเดี๋ยวตอน2เนี่ยจะมาคืนนี้นะครับเอาตอนแรกก่อนผมคัดเอาที่มันเด็ดๆมาฝากกันนะฮะเอาที่มันเด็ดๆนะฮะ เริ่มด้วยการพูดถึง เรื่องที่แบบเคยเกือบจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพี่โดบอกว่าผมเกือบจะย้ายไปแมนซิตี้แล้วตอนปี 2021 ผมรู้สึกประหลาดใจมากที่ซิตี้พยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญากับผมเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เป็นคนผลักดันด้วยแต่ในหัวใจของผมประวัติศาสตร์ของผมกับยูไนเต็ดรวมไปถึงการได้คุยกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ผมต้องเลือกยูไนเต็ดเพราะตอนนั้นหัวใจของผมกำลังตอบแบบนั้นนะฮะแต่อยู่มาปีกว่าๆทุกอย่างพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือครับโดนเพียสมอร์แกนถามว่าที่แมนยูตอนนี้ปัญหามันมีอะไรบ้าง โรนัลโดสับแหลกเลยครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่มีความคืบหน้าเลย ในขณะที่ตอนผมอยู่มาดริดตอนผมอยู่ยูเวนตุส พวกเขามีการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็โครงสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้มันใหม่ล่าสุดเสมอ พวกเขาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอทั้งในแง่การฝึกซ้อมโภชนาการการฟื้นตัวหลังจบการแข่งขัน แต่ที่ยูไนเต็ดตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนจากตอนที่ผมย้ายออกมาเลยทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ผมเนี่ยคิดว่าไม่อยู่มาตั้ง13 ปีกลับมามันต้องเปลี่ยนแปลงแน่ๆ แต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แมนยูไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอันนี้คือด่าบอร์ดบริหารนะครับที่แบบไม่ลงทุนกับสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยมีการพูดถึงราฟ รังนิกด้วยนะครับบอกว่าตอนที่สโมสรปลดโอเล่กุนนาโซชาออก บอร์ดบริหารควรหากุนซือระดับท็อปมาแทนไม่ใช่เอาผู้อำนวยการสโมสรมาคุมผมรักโอเล่นะแล้วผมก็ไม่เคยเห็นรังนิกเป็นเจ้านายแม้ผมจะเรียกเขาว่าบอสก็เถอะเพราะว่าผมก็เรียกแบบนี้กับทุกคนผมให้ความเคารพอยู่เขาอยู่นะแต่ในใจมันก็มีอีกหลายอย่างที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับเขาลองคิดภาพดูสิเขาเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลแล้วก็ไม่ได้คุมทีมมาตั้งหลายปี แต่สโมสรไปเอาผอ.ฟุตบอลมาคุมทีมมาเป็นโค้ชนะซึ่งคนเราอ่ะพอมันไม่ได้คุมทีมข้างสนามหลายปีจิตวิญญาณ passion ของความเป็นโค้ชมันก็หายไปด้วย อันนี้สับแหลกเลยแล้วก็ข้อต่อมาพูดถึงเรื่องที่ตอนนี้แมนยูแบบไม่ประสบความสำเร็จมานานตามหลังทีมอื่นเนี่ยมีการพูดถึงเชลซีด้วยโดบอกว่าต้องเรียนตามตรงแมนยูไม่ได้เดินไปในเส้นทางที่ควรจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการ เดินหน้าสู่ความสำเร็จเหมือนกับทีมอื่นเราตามหลังเชลซี ตามหลังลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้ที่ประสบความสำเร็จอยู่พอสมควร เขาพูดด้วยนะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีประสบความสำเร็จมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขา ไม่ใช่ของทั้งประวัติศาสตร์สโมสรนะ แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดบอกว่าที่เราตามหลังเชลซีตามหลังลิเวอร์พูลตามหลังซิตี้เพราะสโมสรตัดสินใจพลาดเยอะไปหมด พวกเขาควรปรับปรุง เปลี่ยนแปลงทีมงานดูแลเบื้องหลังใหม่ ผมย้ำอีกที ผมไม่เคยได้ยินชื่อราฟ รังนิกมาก่อนเลย แล้วคนรอบตัวของผมก็ไม่มีใครรู้จักเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมคัดมาฝากนะ เกี่ยวกับสัมภาษณ์ของโรนัลโดฉบับเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู part 2ว่าจะมีอะไรหนักหน่วงกว่านี้เพิ่มเติมไหมเห็นว่าจะพูดถึงเมสซี่แบบจัดหนักจัดเต็มด้วยนะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่นำมาฝากกันก็อย่างน้อยๆเขาพูดถึงเชลซีนะว่าแบบโอ้โหในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเชลซีลิเวอร์พูลซิตี้เนี่ยความสำเร็จนำหน้าแมนยูของเขาไปอยู่เหมือนกันนะครับก็จะได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีในเดือนมกราคมไหมอันนี้ไม่ทราบรอดูสถานการณ์ แล้วก็รายงานจากสื่อ tier หนึ่งอย่างเดียวนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีกับยาถ่าย123 ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณทางคอล่าแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องพีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ ขอบคุณ Singha world of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วย รวมไปถึงซูซูกินะครับโปรเด็ดส่งท้ายปีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศเลยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย